ต่อไปนี้เป็นการสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเสริมบุญบรารมีให้แก่ตนเองจึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาเป็นลำดับสืบไปตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทธโผควาพุทธังพระควันตังอะพิวาเทมิกราสวาขาโตพระวาตาธรรมโมธรรมังนัมสามิกราสุปฏิปันโนพระวัโตสาวกสังคโคสังขังนามามิกรา นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุ Freiheit, JIM, procent, พ ouais. calves, ทธ pues, ัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรลนังคจฉามิธัรมังสรลนังคจฉามิ สังขังสัลนังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสลนังคัจฉามิทุติยมปิธรรมังสลนังคัจฉามิทุติยมปิสังขังสัลนังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสัลนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสัลนังคัจฉามิ ตติยัมปิสังคังสารนังคัจฉามิอิติปิโสภะควาอาะรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะ,ะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมมสาลิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโภภะวาติกราบ สว่าขาโตภะควตาธัมโมสันทิติโกอะกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนยิโกปัจจัตังเวทิตภพวินยูหิติกลาสุปฏิปันโนภะควโตาสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตาสาวกสังโฆ ยายะปฏติปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาลิปุลิสายุคานิอัตถะปุลิสบุคลาเอสะภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะลานิโย อนุตนตังปัญจเขตตังโลกสาติกราภพาหุงสหัสสัม,มพินิมมิตสาวุทันตังครีเมฆลังอุทิตโคลาสเสณมาลังทานาทิธรรมมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชัยมังฆลานิ มาลาติเลกัมภพิยุทธชิตศัพพารัตติงโคลมปันาแล้าวะกัม,ม,ขมัข้ามัฏฐทยักขังขันตีสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตะภูตังทาวัคคิจั กามะสณนีวสุทาลุนันตังเมตตมผู้เสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภาวตุเตชยมังขลานิอุขิดตะขัดขมติหัดทะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนปัถังคุลิมาละวันตัง อิถีพิสังฆาตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสา,าวะวะตเตชายามังคาลานิกัตตวานากัตทามุทลังอีวะคับพินียาจินจายทุตทวจานังชยกายามัตเชสันเตณโสมวิธนาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคาลานิสัตจังวิหายามาติสัตจะกวาทัเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนังอติอันทะภูตังปัญญาปะทีปะชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคาลานิ นันโทปะนันทพุชัคังวิพุทังมหิตทิงปุตเตะเะะเนะเถระพุชเคณทมาปยันโตอิทูปะเทสวิทินาชิตวามุนินโทต,ตันเตชาาะสาภาวุเตชัยามังคาลานิทุกขาหท,ทิทพุชเคณนะสุทัตทะหัดถัง พรัมมังวิสุทธิชูติมิตรทิพกาพิธานังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุตเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถะคถาโย ο. วาจโนทินะทิเนสรรเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขขังอธิขเมยยะนะโลสะปัญโยมหากาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเลตวาปาลมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชัยมังขลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอะปราชิตปัดลังเกสีเสปัทวิโปคะเล อพิเสเกสัพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุบุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิกถังพรหมจาริสุปัทขขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปัทขขีนัง ปทัทกขินังมโนกรรมมังปณิทีเตปทัทกขินาปทัทภขินานิกัตตะวานะรพันตัดเถปทักขีเนภวะตุสัพพมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเต ภวตุสัพพมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตภาวตุสัพพมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเต นะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอะปลาทังขมทมีพันเต อุกาสะพวารตเยนะกะตังสัพพังอปลาทังขมะธมพันเตอุกาสะขมามิพันเตหากข้าพระพุทธเจ้าจงใจหรือประมาทพลั้งพลาดล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันตทุกพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวรจะด้วยกายวาจาใจก็ดีขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยจะส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวันนะสุข,ขะละลา,าบยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิพาน ทนะสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มาลายหายสิ้นขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทินหากมีผู้ใดเคยสร้างกรรมสร้างเวรกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพบใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ทุกภพทุกชาติขอถอนความพยาบาท ความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรนะโมตัสสะพระวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจะตุสัจจาสพังลสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทเถเกเตมุนิสลาสีเสปฏิธิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิธิโตไมหังอุเลสัพพภคุนากาโลหะทะเยเมอนุรุธโธสาลีปุตโตจทัทคินโกนทันโยปิธิภาคสมิโมคลาโนจาวามกเก ทักคิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลากัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิธิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโว กุมาละกัสโปเถโลมเหสีจิตตวาทโกโสมไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐถาสิทคุนากาโลอุนโนอังคุลิมาโลจะอุป,ปาลีนันทศีวลีเถลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเถลา วิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนระสาชลันตาสีละเตเชนะอังคังเคสุสันทิตาละตะนังปุละโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทชคังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปากาะสันทิตาชินานานาวรลสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวาตะปิตาทสันชาตาพาหิรัชัตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันตุอานันตชินเตชสาวะัสะโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชะเลชินะปัญชะละมัดชัมหิวิหันตังมหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุลิสาสภาอิจเจวะมันโตสุคุโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัตภโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตลาโย ο. สัตธรรม,มานุภาวะปาลิโตจลามิชินะปัญชเลติกายกรรมมังวจีกรรมมังมโนกรรมมัง สัรจิตจะกรรมมังอสรรจิตจะกรรมมังขมันตุเมอโหสิกรรมมังภาวะตุเมกายกรรมวจีกรรมมนโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใดโดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจในทุกภพทุกชาติทุกกับทุกกานขอเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลายโปรดให้อโหสิกกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวีจองกรรมต่อกันอีกเลยและทุกกรรมใดๆที่ใครได้กระทำกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทานโปรดดลใจให้เขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิตและคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้าสาธุสาธุสาธ,สาธุสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลย สุขขีอัตตานังปาริหะลันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถออิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุสุขสิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอนะิทังเมคุลุปัชญายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุลุปัชฌายาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทงรรธธธรรังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอิทังสรรพธธธรรัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนางโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานางโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้ข้าพเจ้า ดวงเปิดชีวิตเปิดการเงินเปิดการงานเปิดความรักเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างกรรมดีสร้างประโยชน์แก่สังคมขอจงประธานพรให้ข้าพเจ้ามีเงินเหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายมีช่องทางทำมาหากิน ลายล้อมไปด้วยคนดีๆเจอแต่กัลยานิมิตรที่ดีเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวาทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปไม่สิ้นสุดนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุนะโมเมสัพพเทวานังสัพพะระหะจะเทวานัง สุริยันจะปะมุญจะทะ,ะสสิคุมโมจะเทวานังวุโทลาพังภาวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาพังโสโลลาหูเกตุจะมหาลาพังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโลคังวินาศสันติ ลัคนาอาหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสถีพระวันตุเมพระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรม,มังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดี นาะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทธโมนะนามะพะทะพุทธังธรรมังสังคังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศินบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมี วาสนาบารมีชาญบารมียานบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณนะการระบาดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยัถาพุทโมณนะสหหวยยังเอหิ อัคชายะอัคชาหิสหหิโตเอหิมะมะกุณนนยสัจจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุษยานังอุอาคหะนิมิตตังวิสันติตถาคโตวิสันติอาวะธารนณะวิสันติภิกขุ อาคาจฉามิโหมิกัตวาอภิสัมปาโย ο, อาเนหิปะลิตละอะหะปัสสะวะติอาธิปัจจะปายะจะนิรันตะข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยอำนาจของพระรัตนตรยัยอินพรหม ยมยักษ์เทวดาอารักษ์นาครุฑคนทันท่านเจ้าที่เทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าจงบันดาลเปิดทางให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยสร้างแต่อดีตชาติจงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรที่เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ขณะนี้เวลานี้และขอบุญเก่ามาเปิดทางให้สว่างสวัย อำานวยชัยโชคลาภมหาโพคามหาลาภะณนะชาลิติหากข้าพเจ้าได้เคยเบียดเบียนทรัพย์ผู้ใดไว้ไม่ว่าอดีตชาติปัจจุบันชาติรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีข้าพเจ้าขออโหสิกรรมหากข้าพเจ้าเคยสร้างบุญสร้างทานไว้ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติที่สำเร็จแล้วสร้างความดีแล้วพร้อมแล้วข้าพเจ้าขอมีส่วนบุญนั้นขอใช้ทรัพย์นั้นในวันนี้เดี๋ยวนี้ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุาธอะระหังสัมมาสัมพุทโธภคขวาพุทธังพัขวันตังอะภิวาเทมิ กราสวาขาโตภะควตาธรรมโมธรมมังนัมสามิกราสุปฏิปันโนภะควโตาสาวกสังโคสังขังนามามิกรา,มามท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิกซปเปอร์แตง่งซปเปอร์แชทซปเปอร์สติกเกอร์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุ